สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์ นะ อ่ะตื่นเช้ามาก็ หาเรื่องทำนะเกษตรกร นะมีงานทุกวัน มาค่ะวันนี้นะคะพี่ศรีรัตน์จะพาเพื่อนๆเนาะ มา ย้ายทุเรียน นะมาย้ายทุเรียน ก็ ปลูกทุเรียนในตะเข่งนั่นแหละเพื่อนๆนะคะแต่ว่าวันนี้พี่ศรีรัตน์จะ เขาเรียกอะไร มีไอเดีย นะที่จะมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆนะ ได้เอาไปทดลองใช้นะ สำหรับคนที่ปลูกพืชปลูกผักในกระถางนะเพื่อนๆการที่เราจะเอาทุเรียนลงไป เลี้ยงใน ตะกร้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ให้รากมันขอดนะ ทำแบบไหนนะมา อันนี้สามารถเอาไปใช้ในกรณีที่จะไปปลูกพืชปลูกผักในกระถางก็ได้ด้วยนะเพื่อนนะ เอาไปปลูกได้ด้วยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าหากว่า บางคนบางท่านนะสำหรับเกษตรกรเนี่ยก็จะมีไม้นะเศษไม้ที่มัน เราทิ้งไว้มันเป็นซากนะเกิดการย่อยสลายแล้วนะเพื่อนๆนะก็เอาไปลองกระถางก็ได้นะคะเพราะว่า มันจะ คง ทรงตัวได้ดีนะคะทรงตัวได้ดี นะคะการย่อยสลายมันก็จะ ช้านิดหนึ่งนะเพราะไม้มันแข็งเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีนะสำหรับคนที่ไม่มี ก็คือใช้พวกกระถางเนี่ยแหละเนาะกระถางแล้วก็ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะนี่ มันจะเป็นกากมะพร้าวแต่มันเป็นเปลือกที่แข็งนะเพื่อนๆเนี่ยเอามาวาง อย่างเงี้ยก็ได้เนี่ย วางอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันสูงขึ้น นะพอเราวางต้นไม้นี่มันก็จะทรงตัวได้ดีนะรากมันก็อยู่มันจะหุ้มนะมันจะหุ้มพวก เศษไม้เศษ กากมะพร้าวที่มันแข็งๆเนี่ย นะแต่ พอดีอันนี้พี่ศรีรัตน์จะไม่ได้หมักนะพี่ศรีรัตน์ก็ยัง คือไม่อยากเอามาใช้ถ้ามันยังไม่หมักนะเพื่อน นะ ก็เลยมี <coughs> เอาตัวเนี้ย มาลองนะเพื่อนๆเนี่ยมาลอง นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเวลารากมันงอกออกมามันก็จะหุ้มนะหุ้มอยู่บนกระถางเนี่ยรากมันก็จะไม่ทรุด นะประมาณนี้เนาะ ถ้าเราไม่มีก็ใช้แบบนี้ก็ได้กระถางเล็กๆอ่ะ กระถางแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นกระถางทึบก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ กระถางทึบก็ได้ นะ กระถางดำเล็กๆอ่ะ เนี่ยเอามาวางก็ได้นะคะ เพราะว่า ตูดกระถางเนี่ยมันก็จะมีรูใช่ไหมฮะนะแต่พี่ศิรัตน์ก็ชอบแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นตะแกรงนะเวลาล้างรากมันก็ชอนชัยลงไป นะอ่ะ ก็พูดเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆนะ อ่ะ นี่นะคะดินนะดินที่พี่ศิรัตน์จะใช้เนี่ยนะคะก็คือแกบ นะ กากมะพร้าว นะ ดินนะอันนี้เป็นดินที่เขาผสมพวก ใยมะพร้าวมาคือกากมะพร้าวมานะฮะแล้วก็ดินพร้อมปลูกนะนี่ ดินพร้อมปลูกก็จะมีเนื้อดินค่อนข้างเยอะนะเยอะกว่า พี่ศิรัตน์ก็จะใช้ผสมกัน นะเพราะว่าทุเรียนนี่ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือดินต้อง ร่วน นะ ดินต้องร่วน ผสมไป นะ อันนี้พี่ศิรัตน์ก็จะใช้จุลินทรีย์จาปลวกนะช่วยนะคะ นะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการ อะไรนะกำจัดเชื้อราได้ป้องกันพวกรากเน่าโคนเน่านะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ อะไรนะปูนขาวก็ได้นะคะ ใช้ปูนขาวก็ได้ก่อนหน้านี้พี่ศิรัตน์ก็ใช้ปูนขาวนั่นแหละนะคะแล้วก็ พอดี พี่ต้นนะต้นเกษตรอะนะเขาก็มาแนะนำพี่ศิรัตน์นะฮะลอง ให้ใช้จุลินทรีย์จาปลวกเนาะ ช่วยนะคะ ก็ใช้มามันก็โอเคนะเรื่อง ต้นเขาก็น่ารักนะฮะนี่นะมีอะไรก็แนะนำเนาะ เพราะว่าพี่ต้นนะแกก็มีความรู้ทางด้านการเกษตรดีมากนะเพื่อนนะ เป็นคนที่ มีความรู้ ทางด้านการเกษตรนะพี่ศิรัตน์ก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะ ที่ให้คำแนะนำ ตลอดเวลานะฮะ ที่ รู้จักกันมาเนาะ <laughs> รู้จักกันใน การทำ YouTube นี่แหละนะพี่เขาก็มาแนะนำตลอดนะฮะมาแนะนำตลอดให้คำแนะนำตลอดนะฮะขอบคุณมากๆเลย นะแล้วก็ เพื่อนๆนะคะก็ถ้าอยากได้ความรู้ทางด้านการเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะลองเข้าไปดูนะไปศึกษาหาความรู้ดูนะคะ พี่เขา มีความรู้อะไรมากมายมาแชร์นะเพื่อนๆ ไปเอามาใช้ได้เลย นะเพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็ได้ความรู้มาหลากหลายนะจากท่านพี่ต้นต้นเกษตรนะฮะ พี่ศิรัตน์มีปักหมุดไว้นะพี่เขาก็มาคอมเมนต์ในคลิปพี่ศิรัตน์ตลอดนะคะต้นเกษตรนะต้นเกษตร Channel นะคะเพื่อนๆ พี่เขาก็ปลูกหนอแดงขายเนาะ ใช้หนอแดงในการปลูกพืชปลูกผักนะคะเพื่อนนะ ผสมลงผสมดินนะโอ้ใช้ดีมากนะเพื่อนหนอแดง พี่ศิรัตน์นี่ชอบเลยนะ อยากใช้เหมือนกันนะแต่ทีเนี้ยมัน คือ ที่ของพี่ศิรัตน์มันไม่อำนวยเนาะ ไม่อำนวย การเลี้ยงหนอแดง ถ้าใครทำสวนใหญ่ๆนะไปเอามาใช้ได้เลยเพื่อนๆเนี่ย ใช้ดีมาก ไปเอา ซื้อไปแล้วก็ไปขยายเนาะเห็นพี่เขาทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ พี่ศิรัตน์ทำสวนใหญ่ๆนะพี่ศิรัตน์จะเอามาใช้เลยแหละเอามาเลี้ยงเอามาใช้เลย ใช้ดีเนาะหนอแดง ได้ผลนะฮะได้ผลมาหลายอย่างนะพี่ศิรัตน์ทำตามพี่ต้นนะ อ่ะ นี่ นะพี่ศิรัตน์ก็จะเอา อันนี้นะ จุลินทรีย์จาปวงมีประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนนะ เอามาใช้ได้เลยนี่พี่ศิรัตน์ก็จะเอาดินใส่ไปก่อนนะ ใส่ดิน ไปก่อน นะแล้วก็คว่ำลง แบบนี้ นะ นี่ นะ มันก็จะอยู่เป็นทรงแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม นะ ก็ เอาดินใส่ทีเนี้ย นี่เห็นไหม เอาไปทำได้เลยนะคะถ้าปลูกพืชในกระถาง นะปลูกพืชในกระถาง ทีนี้ก็เอาทุเรียนของเราออกมา ก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ <laughs> เวลาทำสวนนะพี่ศิรัตน์นะ ใส่ถุงมือไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่ถนัดจริงๆนี่ นะ ดูรากดิ นะออกนอกกระถางไปแล้ว ปล่อยไว้แน่เดี๋ยวมันขอดนะเพื่อน รากเขาเดินดีด้วยนะเนี่ย ถ้ามันโตมากแล้วปล่อยไว้ไม่ได้นะคะเพราะว่ากระถางเล็กเดี๋ยวรากมันขอด นี่ นะ เราก็ตั้งไว้บนเนี้ย นะคะตั้งไว้บนนี้ เห็นไหม นะคะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาจะไม่ลงปลูกกันลึกนะคะเพื่อนๆนะ นะ พืชผักอย่างอื่นก็เหมือนกัน นะพอเราจะไปปลูกเนี่ยเราทำแบบเนี้ย เราลองปลูกนะเพื่อนๆให้เราดูว่าไอ้ขอบเนี่ยขอบนี่นะให้มันเสมอกันเนาะ กับบริเวณรากเนี่ยนะคะเนี่ย นะเราไม่เอาจมลงไปนะ ให้มันเสมอกัน เนี่ยเพราะว่ารากฝอยมันแตกออกมาได้เห็นไหมเนี่ย รากมันเดิน นะ เวลาลงก็ต้องดูด้วยนะเพื่อน ให้มันเสมอกันกับขอบไอ้กระถางเนี่ย อย่าให้มันจมลงไป เพราะว่าทุเรียนนะรากฝอยมันสำคัญเนาะ ให้รากมันเดินอยู่ด้านบน อย่าให้มันจมลงไป สมัยก่อนนะพี่ศรีรัตน์ปลูกไม่ได้ศึกษาหรอกเพื่อนๆเนี่ยปลูกไปเรื่อยเปื่อยนะ มันก็เลยไม่โตนะตาย อย่างนี้แหละนะปลูกทุเรียน เราต้องศึกษาหาความรู้นะเพื่อนๆนะมันไม่ได้ปลูกเหมือน ฝรั่งมะม่วงนะ ปลูกมันคนละอย่าง การดูแลเอาใจใส่มันคนละเรื่องไปนะเพื่อนนะ คนละเรื่องจริงๆนะ เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราปลูก ใน สวนก็อย่างนี้แหละนะเราทำแบบเนี้ย นี่ก็รดน้ำไว้ นะคะ ก็วัสดุปลูกทั้งหลายนะเพื่อนๆนะพี่ศิรัตน์ส่วนใหญ่ก็จะหมักมาใช้นะฮะ ไอ้ที่ไม่หมักไม่เอามาใช้เลยนะคะ เราเคยเจอปัญหามาแล้วเนาะ นี่ เวลารดน้ำก็อย่าไม่ต้องรดเยอะนะฮะ พรมๆเอา นะ แบบนี้ นี่ทุเรียนมันก็โตแล้วเราก็หาไม้นะมาค้ำไว้หน่อย นี่นะสวยงาม สวยงามสวยงาม ทุเรียนเนี่ยมันก็อายุ6 เดือนแล้วนะฮะเพื่อนนะเราก็ อย่างนี้แหละ นะก็ ต่อไปเราก็ต้อง เริ่ม ที่จะต้องใส่ปุ๋ยเขานะคะ ปล่อยไว้มันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวราก ขอด ประคองต้นไว้ เนี่ยแค่นี้แหละ ก็เรียบร้อยนะเพื่อน พี่ศรีรัตน์ก็ เอามาตั้งไว้ที่เดิมนี่แหละนะคะ ทุเรียนเนาะ คือ ต้องปลูกแบบมีพี่เลี้ยงนะเพื่อนนะต้องให้มันมีพี่เลี้ยง เอาไปกลางแดดเลยอย่างเงี้ยนะมันก็จะ โตช้าหน่อย นะ ถ้ามีพี่เลี้ยงนะคอยเลี้ยงมันไปเนาะ ก็จะโตไว ไม่ค่อยโทรม นะใบมันก็จะเขียวสวยถ้ามีพี่เลี้ยงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับมาสั้นๆวันนี้ ไอเดียในการ ปลูกผักในกระถางนะเพื่อ ป้องกันเนาะรากขอดป้องกันรากขอดรากทรุด นะ แล้วก็ คือวิธีนี้ที่พี่ศรีรัตน์มาแชร์นะเพื่อนๆเวลาเรากระถางครอบมันไปเนาะ รากมันก็จะไปเกาะหุ้มกับกระถาง นะเวลาเราเติมดินเราก็เติมแค่ รอบๆนะรอบๆกระถาง นะด้านบนนี่มันก็ไม่ทรุดนะมันก็จะทรุดแต่ด้านข้างเนี่ย เราก็คอยเติมดินเฉพาะด้านข้าง นะคอยเติมดินแค่เฉพาะด้านข้าง นะตรงนี้มันก็ไม่ทรุดหรอกนะเพราะว่ามันมีกระถางรองอยู่ นะรากมันก็จะไปหุ้มกระถาง นะคะเพื่อนๆอ่ะไปแล้วนะคะวันนี้เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ